มาครับทุกคนและนี่คือ Onion Ring ครับ
นี่เป็นเมนูที่แม่ผมชอบมากเลยนะครับทำง่ายแถมยังกรอบได้แบบ ไปฮะ let's get it ก่อนอื่นให้เราเลือกหัวหอมลูกใหญ่หน่อยนะครับนำมาหั่นเป็นแผ่นขนาดหนานิดนึงพร้อมคลึงคลึงแยกชั้นเขาออกมาเป็นแว่นแบบสวยงาม จังหวะนี้ก็อย่ากดแรงมากนะ และอาการเสียน้ำตาก็เป็นเรื่องปกติในบางคราครับผม อันนี้จะแปลกหน่อยผมจะลองใส่ชีสเข้าไปดูว่ามันทอดได้ไหมนะ แช่ freezer ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกที ที่ต่อมาในส่วนของ batter เนี่ยเราก็จะใช้เป็นแป้งทอดกรอบพริกไทยปาปริก้าออริกาโนแล้วก็เกลือ ผสมรวมกับวัตถุดิบที่ช่วยเพิ่มความกรอบขั้นสุดอย่างเบียร์นะครับเอาแบบเย็นจัดๆเลยนะ ที่บ้านไหนมีน้องๆหนูๆเนี่ยก็ใช้โซดาแทนได้ครับ ตีเขาให้เข้ากันดีพร้อมจุ่ม onion และนำลงไปทอด เพียงเท่านี้เราก็จะได้ onion ring กรอบๆหอมๆที่เพิ่งขึ้นมาจากเตาแล้วครับ ตัวชีสเนี่ยก็คลุกแป้งเขาก่อนแล้วค่อยทำนะ ชิ้นนี้ก็จะออกมาแบบอวบอ้วนหนาเป็นพิเศษ พร้อมกับชีสยืดๆอย่างนี้เลยครับ
กรอบแบบสนั่น summer sale มากอะความหวานของ onion นะครับตัดกับแป้งกรอบๆที่มีซอสอะไรเค็มๆมาตัดหน่อยอะวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับไว้ไปลองทำตามดูได้นะโชคดีฮะ มาครับทุกคนและนี่ก็คือ Gotcha Pork Roast ครับ
เมนูจากโซมาตอนแรกกับการเสกอาหารสุดหรูขึ้นมาจากของเพียงไม่กี่อย่างครับ ไปฮะ let's get it ก่อนอื่นเลยในการ์ตูนเนี่ยจะเริ่มจากการนึ่งมันฝรั่งให้สุกก่อนนะครับ แต่เนื่องจากผมไม่มีซึ้งเลยจะต้มแทนโดยการใส่ไปทั้งลูกแล้วค่อยปลอกเปลือกเขาออกเพื่อคงความจุยจี้ไว้ข้างในนะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะฮะ เพราะว่ามันร้อน ต่อไปด้วยการบดมันฝรั่งให้ละเอียดปรุงตามไปด้วยเกลือพริกไทยแบบใส่ไปไม่ยั้งครับ ก็ด้วยความที่มันฝรั่งมันเยอะมากเนี่ยเดี๋ยวถ้าปรุงเบาๆมันจะจืดเอาได้นะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมสับหัวหอมกับเห็ดออรินจิทิ้งไว้ด้วยนะครับ ใส่เข้าไปผสมให้เข้ากันได้เลย เมื่อผสมเข้ากันดีเนี่ยก็ปั้นให้เป็นก้อนแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาไปพันเบคอนให้รอบๆ มัดเขาด้วยเชือกให้แน่นหน่อยพร้อมแทรกด้วยโรสแมรี่ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ pork roast ฉบับโซมะมาแล้วครับ ไปเอาเขาไปอบทิ้งไว้นะ แล้วเรามาทำซอสกัน อันเนี้ยก็ไม่ยากเลยฮะ ใส่แค่ red wine สาเกโชยุ reduce เข้าด้วยกันพร้อมตบเนยตอนจบให้มีความเงางามนำมาเสิร์ฟราดเป็น red wine sauce ข้างๆ pork roast แบบนี้เนี่ย เราก็จะได้จานแห่งจุดเริ่มต้นของโซมะกันแล้วครับ
อร่อยมาก เบคอนกรอบๆนะครับหอมมาในลักษณะ hash brown ที่มีเห็ดแล้วก็ onion หอมๆนะ ไว้ไปลองทำตามกันดูได้ครับ โชว์ดีครับ
มาครับทุกคนนี่ผมได้ทุเรียนหมอนทองมานะ เรามาลองปอกแบบทั้งลูกกันครับ Let's get it ขั้นแรกนะครับเราก็ต้องเช็คทุเรียนก่อนว่าเขาสุกไหมนะ ไม่ว่าจะด้วยการดูปริงเคาะฟังเสียงหรือกรีดดูเนื้อเอา แต่ของผมคือกว่าจะถ่ายปล่อยไว้จนปริขนาดนี้ก็ไม่ต้องเช็คแล้วครับ โดยเราจะเริ่มจากการหาแนวเส้นระหว่างพลูทุเรียนก่อนครับ ให้ผ่าเข้าไปตรงเส้นหนามที่มีลักษณะงุ้มลงไปแบบนี้ทั้งสองด้านแล้วแยกเขาออกมา ตามด้วยการค่อยๆ กรีดเข้าไปตรงกลางนะครับ ทีเนี้ยเราก็แค่บรรจงแงะเขาออกมาแบบนี้ได้เลยฮะ นี่พูแรกในชีวิตผมเหมือนกันนะ กลิ่นทุเรียนนี่คือหอมตลบอบอวนทั่วทั้งห้องเลยครับ ส่วนทุเรียนที่ปล่อยไว้จนตูดแตกแบบนี้แล้วเนี่ยก็สามารถใช้มือฉีกเขาออกมาได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ที่ตอนแรกผมก็กลัวว่ามันจะขมไหมนะ แต่อันนี้คือแบบเฮ้ยยังหวานอยู่เลยครับ
นี่แบบถ้าไปทำบัวลอยหรือว่าอะไรนะ โอ้โห
สุดท้ายนี้เปลือกทุเรียนก่อนทิ้งก็ safety first เนี่ยนะ เนื้อทุเรียนก็คืออื้อหืออย่างที่เห็นครับฉ่ำมาก สุดท้ายนี้ใครมีวิธีเช็คหรือผ่าทุเรียนยังไงเนี่ยก็มาแชร์กันได้นะครับ
ทุเรียนลูกนี้เนี่ยผมบ่มไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่งมีเวลามาทำเนื้อเขาเลยจะออกแบบละมุนละมุนเนียนๆแล้วไปลองทำดูกันได้นะ โชคดีครับ มาครับทุกคนกับหนึ่งในขนมฝรั่งเศสที่น่าจะทำง่ายที่สุดอย่างเครมบรูเล่ครับ
เป็นขนมหวานสุด basic แสนหอมละมุนที่ผมเชื่อว่าใครๆเนี่ยก็ทำได้ครับ ไปฮะ let's get it ในการทำเครมบรูเร่เนี่ย สูตรนี้ผมก็จะใช้ไข่แดง สาม ฟองกับน้ำตาลอีกประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะ ตีเขาให้เข้ากันดีโดยที่ระหว่างนี้ผมก็จะตั้งหม้อครีมกับนมให้อุ่นๆไว้ด้วยครับ ที่เมื่อน้ำตาลกับไข่เขารวมกันดีแล้วเนี่ย เราก็จะค่อยๆเทของเหลวลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้จะเรียกว่า tempering นะครับ ที่ต้องค่อยๆทำไม่งั้นไข่จะสุกเอา ปิดจบด้วย vanilla extract สองสาม หยดเพื่อลดกลิ่นคาวพร้อมการกรองเขาใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ และคุณเชื่อไหมฮะว่าตัวขนมอะเสร็จแล้ว แค่นี้เลย ต่อไปก็แค่เทน้ำร้อนใส่ถาดรอบๆประมาณ สองใน สาม ส่วนพร้อมโยนเขาเข้าเตาอบเลยฮะ
ตอนนี้เราจะเอาเขาเข้าเตาอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ก็ลองเช็คเรื่อยๆด้วยล่ะ
เนี่ยพอเขาสุกดีนะ มันก็จะออกมายุ่นๆแบบนี้ เอาไปเข้าตู้เย็นสักหนึ่งคืน หรือจนกว่าจะเย็นก่อนเสิร์ฟก็โรยน้ำตาลเผารอบแรกเพื่อสร้างฐานรอบ สอง เพื่อความหวานกรอบ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เครมบรูเร่ออกมาแล้วครับเออจริง ๆ มันออกเสียงยังไงเนี่ย ใครรู้รบกวนด้วยนะฮะ
just wow เลยอะเป็นขนม safe zone ที่หอมหวานมันส่วนตัวผมจะชอบให้เขายุ่นๆนิดนึงนะครับ ถ้าอยากให้ firm กว่านี้ก็อบให้นานกว่านี้ได้นะ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ไปไปลองทำตามกันดูได้ โชคดีฮะ มาครับทุกคนและนี่คือ Fish and Crisp ครับ
เมนูปลาทอดชื่อดังจากอังกฤษที่ทำได้ง่ายๆ แถมกรอบแบบ ไปฮะ let's get it ทั่วไปแล้วเมนูนี้คนเขาจะเลือกใช้ปลาเนื้อขาวกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะ twist ใช้เป็นนิวซีแลนด์ king salmon ที่ได้มา การันตีด้วยแรงดม สามร้อย แรงม้าเลยฮะ ว่าสดชัวร์โดยเริ่มจากการเลาะก้างลอกหนังเขาออกพร้อมหั่นให้เป็นแท่งหนาๆพอดีคำ เพียงแค่นี้ก็นำไปพักไว้แล้วเราก็ไปทำ batter กันก่อนฮะ โดยผมก็จะใช้แป้งทอดกรอบผสมปาปริก้าพริกไทยเกลือตามไปด้วยการใส่เบียร์เย็นจัดๆครับ สูตรนี้คือ forever ชุบได้ทุกอย่างฮะ ที่ตอนนี้ก็แค่เอาแซลมอนลงแป้งแห้งหนึ่งทีและ batter อีกหนึ่งรอบพร้อมนำลงทอด เราก็รอจัดจานได้เลยครับ มาถึงเวลาเสิร์ฟแซลมอนครับผม จัดคู่ไปกับมันฝรั่งฮาร์ตแลนด์อันนี้กรอบมาก ออกพร้อมซอสทาท่าที่หวานนวลด้วยมานูค่าฮันนี่ ผมบอกเลยฮะว่าจานเนี้ยลงตัวสุดๆครับ
อืมปลาแบบดีมากอะมาครับทุกคนและนี่คือบัวลอยทุเรียนครับผม
ทุเรียนนวลๆในน้ำกะทิกับบัวลอยสุดน่ารักแบบนี้เนี่ยทำไม่ยากเลยครับ ไปฮะ let's get it ทุเรียนที่ผมได้มาเนี่ยมันนิ่มมากแล้วนะครับ ผมเลยว่าเนี่ยแหละเหมาะกับการทำบัวลอยเลย โดยเริ่มจากการฉีกและยีทุเรียนเขาให้นวลก่อนนะ ตามด้วยการใส่แป้งข้าวเหนียวจนเขาขึ้นรูปโดสวยแบบนี้เลยครับ และในส่วนของโดมังคุดก็ขึ้นมาจากมันม่วงที่ใส่แป้งข้าวเหนียวนิดนึงเติมน้ำกะทินิดหน่อยเท่านี้ก็ได้ละ โดยอีกสองสีอย่างสีขาวเนี่ยก็มาจากน้ำกะทิเพียวๆและสีเขียวก็มาจากสีใบเตย
ธรรมชาติ
นะครับผม มาปั้นบัวลอยกันสำหรับทุเรียนนะก็ให้ใช้นิ้วโป้งเนี่ยเป็นฐานจัดทรงเขาแปะสีขาวไปที่กลางลูกและใช้ไม้จิ้มฟันดันทรงเอานะฮะส่วนมังคุดก็ไม่มีอะไรเลยครับแค่ทำทรงกลมๆแปะเขาเข้าด้วยกันเท่านี้ก็ได้ละที่ตอนเขาเรียงกันเนี่ยมันก็จะออกมาแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักมากเลยครับไปตั้งน้ำให้เดือดต้มเขาจนสุกดีนำไปพักในน้ำเชื่อมแล้วเราก็ไปทำน้ำกะทิกันครับโดยการใส่กะทิกล่องเทลงไปในหม้อตามด้วยน้ำเปล่าแทนหางกะทิตบน้ำตาลนิดหน่อยและใส่ทุเรียนฉีกพูใหญ่ๆลงไปเลยครับโดยขั้นตอนเพียงเท่านี้เราก็จะได้บัวลอยทุเรียนกะทิที่น่ารับประทานแบบนี้ออกมาแล้วครับ
โคตรดีฮะ <laughs> มันหอมทุเรียนมากๆอ่ะไว้ไปลองทำตามกันดูได้นะโชคดีครับมาครับทุกคนกับการทำ fine dining สไตล์ฉบับบ้านๆครับ
เม็ด sphere ที่เราชอบเห็นในการแข่งเชฟแบบนี้เนี่ยผมมีสูตรที่ทำได้ง่ายมากแถมใช้แต่ของบ้านๆเลยครับไปฮะ let's get it คลิปนี้ผมจะใช้แตงโมเป็นส่วนผสมหลักนะครับหั่นเขาใส่เข้าเครื่องปั่นเติมด้วยน้ำตาลกับมะนาวหรือเลมอนนิดหน่อยเพื่อให้รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะต่อด้วยการกรองกากเขาออกให้เหลือแต่เพียงน้ำแบบนี้ฮะและในลำดับถัดมาเนี่ยส่วนผสมที่ช่วยเพิ่มความแฟนซีในจานนี้ก็คือ agar agar powder ครับเอาจริงๆอ่ะมันก็คือผงวุ้นดีๆเนี่ยแหละฮะใส่เข้าไปต้มกับน้ำของเราให้เดือดสักนาทีเท่านี้เราก็จะได้ตัวตั้งต้นมาละฮะทีเนี้ยเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเลยนะก็คือน้ำมันครับเพียงแค่เราเอาเขาไปแช่ freeze ให้เย็นจัดๆแล้วค่อยๆหยอกของเหลวลงไปทีละหยดเท่านี้เราก็จะได้เม็ด sphere สวยๆแบบนี้ออกมาแล้วครับอันนี้ผมก็จัดเสิร์ฟกับส้มโอแช่แข็งฉีกทริลที่ทำมาจากแป้งมันสำปะหลังกับไอติมอีกหนึ่งลูกเราก็จะได้เมนู contemporary cuisine สนุกสนุกง่ายๆออกมาแล้วฮะ
อืมเฮ้ยเอาจริงๆอร่อยดีนะ ก็มีความแบบหวานไอติมหวานแตงโมกรอบๆนิดนึงถือเป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆที่ผมว่าถ้าใครอยากลองเล่นดูเนี่ยน่าจะไปทำตามได้นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละโชคดีครับ มาครับทุกคนและนี่คือพุดดิ้ง slice cake ครับ
ขนมพุดดิ้งที่หอมละมุนเด้งได้ยุ่นๆแบบนี้เนี่ยทำได้ไม่ยากเลยครับไปฮะ let's get it ก่อนอื่นเลยในการทำพุดดิ้งผมก็จะ bloom เจลาตินทิ้งไว้ในน้ำเย็นจัดๆก่อนนะครับและในระหว่างนั้นน่ะผมก็จะตั้งหม้อผสมครีมกับน้ำผึ้งเข้าด้วยกันที่ใครอยากจะเติมน้ำตาลก็ได้นะแต่ถ้าชอบหวานน้อยอ่ะก็ไม่ต้องใส่ครับเพราะส่วนผสมถัดไปที่เราจะใช้ก็คือนมหมีน้ำผึ้งแบบนี้เลยครับนี่ผมก็ใส่ไปเลยฮะหวานๆนัวๆดีแล้วพอเขาเริ่มเดือดเนี่ยก็เติมเจลาตินลงไปได้เลยครับจังหวะนี้เมื่อเขาผสมละลายดีเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็แค่เอาไปใส่ถ้วยหรือว่าโมอะไรก็ได้ฮะแล้วก็อย่าลืมกรองเขาด้วยล่ะไม่งั้นเขาอาจจะเป็นลิ่มนะฮะ
พอเขาหายร้อนดีแล้วเราจะแช่ทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณหนึ่งคืนเพื่อให้เขาเซ็ตตัวดีนะครับ
ที่พอเขาพักได้ที่จนเซ็ตตัวดีปุ๊บแล้วเราค่อยๆกดเขาออกมาจากโม่ปั๊บทุกท่านก็เตรียมพร้อมรับมือกับความเด้งดึงสุดน่ารักแบบนี้ได้เลยครับไปครับแต่งหน้าตามใจชอบเป็นเมนูง่ายๆที่ไว้ไปลองทำตามกันได้นะครับ
อื มเฮ้ยมันนวลละมุนแล้วแบบมันหอมน้ำผึ้งมากเลยอะมาครับทุกคนและนี่คือคาโบนาร่าครับ
คลิปนี้ผมจะมาทำคาโบนาร่าง่ายๆ แบบดั้งเดิมที่ไม่ต้องใช้ครีมเลยครับ ไปฮะ let's get it ในการทำคาโบนาร่าเนี่ยทุกคนคงจะติดภาพพาสต้าครีมซอสกันนะ แต่ว่าดั้งเดิมจริงๆ ครีมมันคือไข่ครับ ที่เพียงแค่เราผสมไข่สัก สอง ฟองพร้อมไข่แดง หนึ่ง ลูกกับพริกไทย ตามไปด้วยชีสพามิจาโนหรือพาเมซานแบบนี้ เราก็จะได้ตัวครีมของพาสต้าจานนี้ละฮะ และในส่วนของเบคอนยิ่งใครหา guanciale หรือส่วนแก้มหมูมาได้นะ ก็ยิ่งดีเลยครับ มาวิธีการทำเราก็จะรีดน้ำมันของหมูออกมาก่อนฮะ ที่พอเราผัดเข้าไปเรื่อยๆ จนหมูเกรียมสุกดีแบบนี้แล้วอ่ะ ก็ให้ทำการปิดไฟเตาพร้อมกับใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยครับ ผมก็จะใส่น้ำต้มพาสต้าลงไปลดอุณหภูมิด้วยนะฮะ เพราะอย่าลืมนะว่าตัวซอสของเราเนี่ยทำมาจากไข่ขืนกระทะร้อนเกินไปเขาก็จะเป็นลิ่มเอาได้ จะไม่ได้เป็นซอสที่เคลือบเส้นสวยงามแบบนี้นะครับ พาสต้าของเราเพียงแค่ขูดชีสพาร์มิจาโนพร้อมตบพริกไทยนิดหน่อยนะ คาโบนาร่าก็คือพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
อื้อหือ creamy มันชีสมันไข่มันแบบใช่อ่ะ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ โชคดีฮะ